สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลล์หนึ่งเป้อีซูซุตำปักสาขาเดชอุดมนะคะ วันนี้ก็จะมีคำแนะนำมาให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ ได้ฟังก็คือเรามีโปรดีๆลดท้ายปีกับอีซูซุนะคะสำหรับรถกระบะนะคะ ก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีตรวจเช็คระยะนะคะ ราคาเริ่มต้น 965 บาทนะคะ ส่วนอะไหล่แท้ตรีเพชรนะคะ ลด 50%เนี่ยค่ะ แล้วก็ผ่อน 0%นานถึง 9 เดือนนะคะ มีฟรีพ่นเชื้อให้ด้วยนะคะสำหรับการเปลี่ยนยางรถนะคะ 550 บาทค่ะ ต่อเส้น แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ รับส่วนลด 300 บาทค่ะ ต่อลูกนะคะ ราคาโปรโมชั่นจะอยู่ถึงวันนี้ตั้งแต่ 1 พฤศจิกายนนะคะ ถึง 30 ธันวาคมค่ะ 2564 นะคะ ตัวนี้สำหรับ รถปิกอัพนะคะ ต่อไปตัวนี้จะเป็นรถ6ล้อนะคะ รถ 10 ล้อนะคะ ก็จะมี ตั้งแต่ขนาด 2 ตันขึ้นไปนะคะ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ตรีเพชรนะคะ ราคา 8,000 กับ 95 บาทค่ะ ลูกปืนกดคลัตช์เริ่มต้นที่ 669 บาท ส่วนอะไหล่ตรีเพชรนะคะ พวกช่วงล่างเบรกคลัตช์ซีลล้อ ลูกปืนล้อ อุปกรณ์ดักจับความชื้นนะคะ ลด 15%ค่ะ ส่วนแบตเตอรี่ก็รับส่วนลด 300 บาทนะคะ ต่อลูก ผ่อนได้ 0%นานสูงสุด 9 เดือนค่ะ แล้วก็ได้ฟรีฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะคะ เราจะฟรีประมาณ 50 รายการค่ะ ลูกค้าสามารถกดสแกน QR code ได้ที่ด้านล่างตรงนี้นะคะ สอบถามได้ทุกอีซูซุทุกจังหวัดทุกสาขาค่ะ เซลล์หนึ่งเป้ก็จะอยู่ที่สาขาเดชอุดมนะคะ ประจำการที่นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ